เดินหนีรถอยู่ใช่ไหมตอน นี้
Summon Summon Mode อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ฮะ ตรงนี้ก็ไกลแล้วนะครับ
นะฮะ
อ่ามา
Summon
ได้ไหมครับ อ่ะ มา
Summon เขาเขาทำให้ขายหน้า
ฮะ
ชอบทำให้ขายหน้ามันชอบอยู่
ทำไมอะ
ไม่รู้อ่า พี่เซนโฮมาละ
ทำให้อยากได้เอฟ
นี่เรา
เอส ดี เลยเนี่ย <chuckles>
นี่เลยนะงงง
เอ้า เอ้ย มา มาอยู่
หรือว่าเราอยู่ใกล้เกินไปเอาใหม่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 ไปอยู่ไหนดีอ่ะ
เออ อ๋อ มันต้องอยู่ตรงที่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ที่จอดรถหรือเปล่าพี่
พี่เคยถอยมาจากตรงนู้นอ่ะให้มันถอยมาเอาเอามาเดี๋ยวพี่ไปไปจอดไว้ตรงนู้น
โอ้ พี่จริงจังมากเลยไม่เป็นไร <chuckles> ไม่เป็นไร
เอาเปล่า บอกแล้วว่ามันชอบทำให้ขายหน้า
แล้วตอนนี้คือเลือกมา มันเลือก เลือกมาไม่ได้เหรอฮะ
เรียกมาเรียกมาตรงนี้มันใกล้เกินไปป่ะ
อ่าๆ ใกล้เกินไปเหรอ
เอาไปไหนดีอ่ะ
คือ คือเรียก เรียกมันไปที่อื่นได้ด้วยเหรอพี่
เนี่ยคือเดี๋ยวดูดิตามตามตาม target ตรงนี้
อ่า ๆ
ถ้าเกิดว่าให้มันถอยหลังไปตรงนู้น
อ่า ลองดูครับ โห เอาเล่นเป็นรถบังคับเลยนะพี่
เออก็ตาม map ที่เราบอกว่าจะให้มันไปไหนมันก็จะไป
เฮ้ย เหมือนรถบังคับเลยอะ นี่ดูนะฮะ มันจะขับไปตรงนี้ มันขับไปเองเลยฮะ แล้วคราวนี้อ่า เดี๋ยวให้เขากลับมาใช่ไหมฮะ
ให้เขามาไปละไปถึงจุดละ
อืม อ่ะเดี๋ยวดูนะ
เออแล้วก็
ถึงจุดละ หยุดละ
หยุดแล้วโอเคเราเปลี่ยนจุดใหม่
อ่ะ เรามา จุดที่เรานะฮะ
จุดที่เราละโอเคเราอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวนะ
มาแล้วถ้าเป็นคนคนคนปกติเราว่าพี่ว่าเราคงถอยหลังมา
เออเออ
นี่มันกลับรถให้
เออ นี่ยังกลับรถให้นะ เดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้ก็เริ่มถอยละ
นี่เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ
เดี๋ยวยืนถ่ายคู่กับพี่หน้ารถอีกรอบนึง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วจุดจุดที่เรากำหนดไว้
จุดละ เราเรา mark ไว้ โอเค
อ่ะโอเคพี่
ก่อนเดี๋ยวสรุป
วันยืน